ผมแล้วโมโหมันนะไอ้หาแย้มเนี่ยคือผมไปทําบุญที่วัดนี้หลายครั้งนะวัดไร่ขิงอะ่ะสมัยเป็นรองผู้จาัดการภาคเจ็ดหรือหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดนะเป็นวัดดังอะ่ะไปกราบไปกรา,าบหลวงพ่อวัดไร่ขิงในในโบสถ์นะหลวงพ่อวัดไร่ขิงศักดิ์สิทธิ์นะหลวงพ่อวัดไร่ขิงศักดิ์สิทธิ์นะผมไปก็ไปนะครับไปทีงก็ไปกราบนะครับกราบถวายเงินพระก็กราบนะครับสามครั้งเลยกราบ สามครั้งครั้งละพันก็กดเงินผมไปหลายพันเหมือนกันให้หอกแย้มดันเอาไปให้สาวซะนี่นะครับดันเอาไปเล่นการพนันมันก็น่าโมโหไหม,หไมล่ะนะครับแต่ถ้าเป็นวัดที่ผมไม่เคยไปทําบุญเลยอย่างเงี้ยมันก็มันก็นกเออไม่เป็นไรไอ้ห่านี่มึงมาหลอกกูแน่อแสบจริงๆให้เหียแย้มนี่มานะครับมีบางคนออกมาจะเป็นนักวิทยาการหรือเป็นพระ ออกมาบอกว่าการศึกของเจ้าคุณแย้มเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าไม่ได้กระทำต่อหน้าพระพิสุ5องค์นะครับบางคนก็บอกว่าไม่ได้นั่นไม่ได้นี่อะไรนะครับถือว่าทิศแย้มเนี่ยลาสิกขา ไม่สมบูรณ์สามารถกลับมาบวชได้ใหม่นะครับผมก็ขอวิเคราะห์ให้ฟังว่าทิดแย้มไม่ได้กลับมาบวชแล้วครับนะครับลาสิกขาเนี่ยการพระภิกษุต้องประราชิกไม่ต้องลาสิกขาครับขาดจะความเป็นพระทันที หนึ่งร่วมประเวณีกับหญิงหรือสัตว์หรือชายก็ได้นะครับร่วมประเวณีสองลักทรัพย์นะครับสองลักทรัพย์เข้าตรงไอ้ลักทรัพย์เนี่ยครับหนึ่งห้ามาศกเท่ากับหนึ่งบาทหนึ่งบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ถือว่าขาดจากความเป็นพระแล้วนะครับขาดจากความเป็นพระแล้วนะครับ ราะนั้นไม่ต้องมาพูดแล้วครับว่าลาสิกขาสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ไม่ต้องสิกขาสิคุกแน่นอนไอ้แย้มเอ้สิคุกก็แน่นอนนะครับสิคุกก็แน่นอนครับไม่ต้องสิกขาครับสิคุกก็แน่นอนนะครับไม่ต้องไปเปล่งวาจาต่อหน้าพระพุทธร,รูปไม่ไม่ต้องไปทั้งท่องน้โมหรือว่าไม่ใดมีพระภิกษุห้ารูปไม่ต้องครับไอ้ทิดแย้มมันรู้เองครับว่ามัน ปลาชิกแล้วนะครับก็บออาตมาปราชิกแล้วนะครับถือว่าท่านปก,ปกติท่านเป็นพระชั้นผู้ใหญ่แล้วนะเป็นระดับท่านเจ้าคุณชั้นธรรมนะครับชั้นธรรมนี่ถือว่าชั้นผู้ใหญ่แล้วนะครับชั้นผู้ใหญ่นะครับเป็นเจ้าคณะปกครองด้วยเจ้าวาดด้วยนะครับเป็นพระอุบาชาด้วยนะครับท่านรู้ตัวเองครับแล้วเรามาคาดการณ์กันดีกว่าว่าตัวเลขของ ทิศแย,ย้มเนี่ยจะกี่ปีนะครับเอาจากไอ้พระที่ศาลตัดสินมาจนถึงศาลชั้นดีกาแล้วนะฮะทิศแย,ย้มเนี่ยเป็นเจ้าวาดวัดและยักยอกเงินของวัดถ้าพระอื่นไม่ได้มีหน้าที่และอำนาจยักยอกเนี่ยโทษอย่างประมาณคดีละกรมละกรมละคดีละสามปีนะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าวาดมีอำนาจนะครับมีอำนาจแล้วก็ ใช้อำนาจเนี่ยไปเบียดบงังทรัพย์ยักยอกรัพย์ลักทรัพย์นั้นไปเนี่ยสารท่านจะลงหนักนะครับส่วนใหญ่จะลงกรรมละหปีและไอท้ทิศแย้มมึงโอนไปกี่ครั้งโอนไปร้อยครั้งก็ร้อยกรรมต่างกรรมต่างวาระโอนไปร้อยครั้งก็ร้อยคดีโอนไปห้าร้อยครั้งก็ห้าร้อยคดี ผมว่าไอ้แย้มโอนไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามร้อยครั้งสามหกสิบแปดโอ้โหคูณดิวะเนี่ยนะครับคดีละหกปีหกปีอะต่างกรรมต่างวาระนับต่อเนื่องนะครับไอ้แย้มพันปีแน่ครับพันปีแน่และตำรวจก็อย่าไปท้อนะครับอย่าไปท้อที่จะทำคดีก็บรรยายสรุปไปครับว่า เมื่อวันที่เท่านั้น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 รวมทั้งหมด300ครั้งเนี่ยไอ้มหาแย้มเนี่ยได้ยักยอกเงินของวัดเนี่ยนะครับโอนไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวในการเล่นการพนันหรือให้สาวหรือให้ใครก็ช่างอันนี้ต่างกรรมต่างวาระครับแล้วก็ไปสรุปตอนสรุปสำนวนการสอบสวนว่าพยานหลักฐานเนี่ยหลักฐานการโอนเนี่ยนะแล้วไปเล่นการพนันเนี่ยนะครับจริงก็ขอให้ ทางอายการฟ้องต่างกรรมต่างวาระด้วยนะครับก็นั่นแหละครับเราลองมาลุ้นตอนจบดูครับคงไม่นานนะครับผมว่าเป็นพันปีนะครับเป็นพันปีนะครับเป็นพันปีนะฮะเป็นพันปีเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องเลยครับหนึ่งไม่ต้องประกันครับไม่ต้องประกันรับสารภาพไปให้หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวมาหาแย้มเนี่ยจะเป็นเบ็ดราว เบ็ดลาวที่จะกระตุกพรรคพวกเข้าไปอีกนะครับคนที่ช่วยโอนคนที่รู้เห็นนะครับอันนี้มหาแย้มจะพาเข้าคุกไปหมดพร้อมกันเว็บการพนันที่มหาแย้มแทงเนี่ยนะครับไอ้เว็บนั้นก็ชิบหายเลยนะครับชิบหายเลยนะครับอันนะโดนครับโดนดำเนินคดีหมดแหละครับนะฮะมันเป็นข่าวดังเนี่ยนะครับ <laughs> เออ โอ้ยแยมไม่ผิดยังไงล่ะเขาท่านทนายท่านไม่ได้เห็นไงเขาไม่ได้เห็นหลักฐานหลักฐานมันอยู่กับตำรวจครับก็ทำคดีมันหัวจะงอกแล้วนะครับทนายเขาไม่ได้เห็นหลักฐานครับไม่ได้เห็นหลักฐานเหมือนที่ตำรวจเห็นตำรวจเก็บพยานหลักฐานครับนะครับทนายท่านไม่ได้ไปเห็นหลักฐานไม่ได้เห็นสํานวนนะครับ ฮนะไม่ได้เห็นครับแม้แต่ทนายประจําวัดเลยนะเอาทนายประจําวัดเลยนะครับท่านเลขาปปทอบอกผมนะทนายประจําวัดเลยนะครับพนายประจําตัวทิศแย้มเลยเห็นหลักฐานแล้วขอถอนเลยครับขอถอนตัวจากการเป็นทนายเลยเพราะว่าอย่างไงมันก็แพ้คดีนะฮะมันก็แพ้คดีทนายเขาไม่ได้เห็นหลักฐานครับแต่ว่า คือจะไปบอกว่าเอ้ยทิดแย้มมันยังไม่ได้เล่นการพนันพอโทษก็หลักฐานการโอนเงินไปเนี่ยแล้วไปที่เว็บพนันเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วครับนะครับมันก็ชัดเจนแล้วครับนะฮะผมละโมโหมันนะไอ้หาแย้มเนี่ยคือผมไปทำบุญที่วัดนี้หลายครั้งนะวัดไร่ขิงเนี่ยสมัยเป็นรองผู้จาัดการภาคเจ็ดหรือหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดนะเป็นวัดดังอไปกราบ ไปกราบหลวงพ่อวัดไร่ขิงในในโบสถ์นะหลวงพ่อวัดไร่ขิงศักดิ์สิทธิ์นะหลวงพ่อวัดไร่ขิงศักดิ์สิทธิ์นะผมไปก็ไปนะครับไปทีงก็ไปกราบนะครับกราบถวายเงินพระก็กราบนะครับสามครั้งเลยกราบสามครั้งครั้งละพันก็กดเงินผมไปหลายพันเหมือนกันให้หอกแย้มดันเอาไปให้สาวซะนี้นะครับดันเอาไปเล่นการพนันมันก็หน้ามโมโหไหมล่ะนะครับ แต่ถ้าเป็นวัดที่ผมไม่เคยไปทําบุญเลยอย่างเงี้ยมันก็มันก็นกเออไม่เป็นไรไอ้หา่านี่มึงมาหลอกกูแน่อแสบจริงๆไอ้เหี้ยแย้มนี่มานะครับจะไปขอเงินคืนก็ไม่ได้แบบนั้นก็ได้คืนมาหลายพันแล้วนะฮะแต่ใจผมบริสุทธิ์ไงผมทำบุญแล้วอนุโมทนาบุญไปแล้วผมก็ถือว่าผมบำรุงพระพุทธศาสนา ผมก็ไม่ไว้ใจพระนะเวลาผมจะไปสร้างโบสถ์เนี่ยผมไม่สร้างโบสถ์ที่วัดป่ารกฟ้าตําบลน้ําดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลําบูนเนี่ยผมก็ไปกราบท่านเจ้าวาดนะครับว่าท่านต้องการโบสถ์ไหมเขาบอกไม่มีที่ท่านบอกวัดไม่มีที่นะครับผมก็ซื้อที่ดินถวายวัดนะครับไปติดต่อซื้อเองเลยนะครับแล้วก็เป็นเป็นชื่อของวัดนะครับ แล้วท่านต้องการโบสถ์แบบไหนท่านออกแบบมานะผมก็ไปจ้างช่างจ้าง,างอะไรตั้งชาวบ้านหลายๆคนมาเป็นกรรมการช่วยกันดูแลนะครับนะฮะตอนนี้ตำรวจก็ต้องพยายามตามเงินคืนให้วัดนะครับตามเงินคืนให้วัดนะครับเงินมันไปอยู่ที่ไอ้บ้านอีผู้หญิงนี่ต้องยึดครับบ้านและรถเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักง,งานสอบสวนต้องยึดไว้เลยนะครับ เป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทําความผิดนะครับแม้แตอ่อีหมออะไรที่เอาไปเปิดร้านกาแฟนะครับไปซื้อบ้านซื้อรถต้องยึดให้หมดครับยึดให้หมดเลยนะครับตามเอาเงินคืนมาให้วัดนะครับถือว่าทําบุญนะครับและเงินที่เว็บพนันได้ไปก็ต้องพยายามตามคืนเอาเงินคืนมาให้วัดนะครับนะฮะและท่านเจ้าคณะปกครองผมว่าเครือข่ายของไอ้ที่แย้มเนี่ยต้องไล่ออกจากวัดเลย ถ้ายังเป็นรองเจ้าวาดอยู่หรือเป็นอะไรอยู่ก็ย้ายไปอยู่วัดอื่นนะครับเพื่อตัดเครือข่ายจะได้ไม่ต้องเกรงอ,อกเกรงใจใครนะฮะถ้าถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมนะถ้าอาจจะมีรองเจ้าวาดหรือผู้ช่วยเจ้าวาดอะไรที่ไอ้มหาแย้มมันตั้งเขาไว้เนี่ยผมจะย้ายไปวัดอื่นเลยครับย้ายไปวัดอื่นเลยท,ทั้งทั้นที่ท่านไม่ได้มีความผิดนะครับนะฮะ มันจะได้ชําระสะสางวัดไร่ขิงให้สะอาดนะครับแล้วก็เรียนเชิญสาธุชนนะครับไปกราบหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเป็นพระหนึ่งใน5ที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับเหมือนตำนานปรมปรานเก่าแก่นะครับว่าดวงวิญญาณของพระอ,อรหันต์อะไรดวงวิญญาณของเกจิอาจารย์ไปสิงสถิตนะครับในพระห้าพี่น้องนะครับเท่าที่ผมจำได้ก็มีหลวงพ่อโสธร องพี่นะครับหลวงพ่อสโสธรแล้วก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับหลวงพ่ออะไรวัดเขาตาเขาองน้อง,งเลยหลวงพ่อไร่ขิงนี่องาน้องเลยนะครับแต่ศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับองค์หลวงพ่อเราไปไหว้องค์หลวงพ่อนะครับไม่ต้องไปไหว้พระแล้วครับเดินไปก็เข้าไปเลยเอาธูปเทียนไปกราบหลวงพ่อวัดไหร่ขิงครับแล้วก็ออกมาเลยไม่ต้องเจอพระเลยก็ได้ครับ ไม่เสียตังค์ด้วยนะครับไม่เสียตังค์เสียแค่ค่าดอกไม้ทูบเทียนนะครับอ,อ๋อใช่มีหลวงพ่อโตโด้วย มันต้องต้องเอาให้หมดตัวครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่ไปหล่อไอ้ทิพแย้มเนี่ยนะครับไอช่องนั้นมันมันบอกละเมิดอีกแล้วครับผมไปละเมิดตรงไหนก็ไม่รู้นะครับบอกว่าก่อกวนและขมเหงลังแก แม่ก็ผมบอกว่ามันควรจะต้องยึดทรัพย์ผู้หญิงนี่ให้หมดเลยที่ไปหลอกไอ้ทิศแย้มนะมันบล็นนบบบอกผมอีกแล้วนะครับมันบล็อกผมอีกแล้วนะครับก็ดีเหลือช่องเดียวเนี่ยนะครับมันเอมันก็ต้องทําตามหลักพนักง,งานสอบสวนอยู่แล้วนะทรัพย์ที่ได้ไปจากการกระทําความผิดเนี่ยนะครับมันก็ต้องเอาคืนนะครับโดยเฉพาะบ้านโดยเฉพาะรถโดยเฉพาะเงินในบัญชีนะครับยึดยึดไว้ก่อนครับยึดไว้ก่อน ของญาติพี่น้องของแม่ผู้หญิงพ่อผู้หญิงของพี่ของผัวผู้หญิงด้วยนะครับยึดมาให้หมดนะครับยึดมาให้หมดก่อนแล้วให้เขามาแสดงความบริสุทธิ์เอาว่าคุณได้เงินมาจากไหนนะครับเอาเหลือช่องนี้ช่องเดียวดีกว่านะครับบินอีกแล้วนะครับก็ช่องดําบินไปอีกแล้วนะครับไปพูดว่าให้ยึดทรัพย์ผู้หญิงนะครับที่มาหลอกละนะฮะ มันก็ต้องทําอย่างนั้นอยู่แล้วขั้นตอนพนักงานสอบสวนทิกตอกมันเป็นเ i ไงมันไม่รู้ไงะนะครับมันก็จากใจจริงมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะไอไอไอทิกตอกผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับจะมีประโยชน์ก็คืออะไรวะเอฟซี FC จะให้เงินรางวัลผมอะไรผมอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อยมีใครให้แรอกครับไลทีงก็ ได้ไม่กี่ร้อยร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเนี่ยนะฮะมาทางช่องนี้ดีกว่านะเอาช่องนี้ดีกว่าช่องนี้เนี่ยเหลือผู้ติดตามอีกไม่เท่าไหร่มันจะครบห้าแสนแล้วนะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับเหลืออีกประมาณ 700. เจ็ดร้อยเออประมาณเจ็ดร้อยผมมาปั้นช่องนี้ดีกว่า นะครับมาปั้นช่องนี้ไปก่อนดีกว่านะครับเลออกประมาณเจ็ดร้อยขอบคุณคุณวัดบอกว่ามีหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโตวัดบางพรีใหญ่ในหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคราหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อวัดไร่ขิงห้าพระพี่น้องนะครับเราไปกราบพระพุทธรูปเนี่ยเราสบายใจนะครับกราบพระพุทธรูปสบายใจนะครับเหมือนผมเนี่ยผมนี่ก็ เนี่ยผมเวลาเจริญภาวนาผมก็มีหลวงพ่อโสธรเนี่ยครับอ่าอ่าอ่ายี่ห้าพุทธศตวรรษเนี่ยครับเนี่ยยี่ห้าพุทธศตวรรษเนี่ยนะครับนั่งแล้วผมก็ไม่ไม่นับลูกประคำเลยนะเวลาสวดเนี่ยผมก็ใช้มือวนกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยครับ